สวัสดีครับ โอ้วันนี้พักเที่ยงเสร็จก็ลุยเลยครับ ทีมงานนี้ไม่รอช้าครับ รถล้อหล่อ เนี่ยแมคโครคันใหม่หนึ่งคันครับซาดี้ครับ เสียพลาดครับ เดก้าเสียพลาด อันนี้ก็ซีไทยนะกันนี้ มันเหมือนไม่ค่อยเปื้อนเลยครับรถผมเปื้อนเปื้อน ร็อกกี้เยอะไหมครับ ร็อกกี้ ห้าคันนะ ครับแมคโครเห็นตะแกบอกว่าดาวมาห้าแสนครับ เนี่ยซานี่นะซานี่ครับที่เดินเลยนะ สวยงามมากเลยนะ อุ้ยฮีโน่ครับนึกว่าจะไม่ติดนะ <laughs> ไปแล้วเสียวิทย์ครับ ฮิตาชิเหมือนจะใหญ่นะ ฮิตาชิ เหมือนจะใหญ่กว่าซานี่ ซานี่ไปเอาไม้ครับเวลาผมเดาไม่ผิดนะครับ <laughs> เท่าแก่ครับบอกไม่มีไม้ เดินลุยแล้ว สายนี้เดินไปเอาไม้ครับโอ้สวยนะครับ ได้ยินเสียงแท็กครับอยู่ตรงนี้ เสียงแท็กซานี่นะกึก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  ร็อกกี้ครับ ร้อยเก้าห้านะครับ เอ๊ะมีเสียงถอยด้วย เสียพลาดครับเสียพลาด ซันนี่ครับคือซันนี่ฮะ ไม้แกะกล่องครับซันนี่ไม้แกะกล่อง หนึ่งสามห้าสี่ครับ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ ซานี่ครับ ดาวมาห้าแสนครับถ้าเก๋ว่างั้นนะครับ ผ่อนประมาณห้าหมื่น น่าจะมีหางนะ ประมาณห้าหมื่นนะครับ มีข้อมูลคร่าวๆนะครับนี่ โอ้ไม่ ดูครับดูการทำงานนะ ทางขึ้นก็โอ้โห ใช้ได้แล้ว เมื่อเช้ามานี่ฝนตกใหม่ๆลื่นๆครับ แล้วครับเซวิตขึ้นนะฮะร็อกกี้ จากอู่รัตดานะคันนี้ หลายปีแล้วนะนี่ เบาๆครับชิวๆครับ ดูซันนี่ครับ เอาไว้แล้วไม่ได้ดูซันนี่เลย ตรงสายนั้นยาวมากเลยครับ ตรงสายไอ้ตรงตรงนี้ฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นสายไฮดรอลิก ผมว่าเหมือนใส่มาให้ยาวมาก ก็ไม่ดีนะฮะ มันใหญ่กว่าตัวนั่นนะ มันเสี่ยงต่อการถูกถ้าต้นไม้ครับมันเสี่ยงต่อการถูกเกาะ มันมีสายแยกมาให้พร้อมเลยนะฮะสายแยก มันจะมีสองเส้นนะครับเป็นสายแยกอันหนึ่ง เจาะฮะตัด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  อ่าให้สายไม้มาพร้อมเลยอ่ะดีมากเลยฮะ รุ่นใหม่นี่ อ้าวไม่มีรถเข้าแล้วครับตัวนี้ แซะดินกันอยู่นะฮะ ไม่มีคำว่าพักเที่ยงครับ พักกินข้าวครับไม่ได้พักเที่ยงนะ <laughs> โอเคครับก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ